ครบ10 ปีแล้วนะ
เสียใจอันนี้
แกจะกักตัวอยู่ที่นี่ หลวงพ่อต้องล้อใส่หลวงก่อนบ่ครับ
เราไปลงก่อนได้สวดก่อนคอยจะใส่ลง
ครับ
แล้วก็
เดี๋ยวไปหาไหนดู
จะขามด้วย แม่นบ่
ดูกันเด้อคนไหนเลย
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
จยคามิโนธัมมาธัมมาอนาคตาลัมมนาธัมมา
อันนักข่าวติ
ข่าวที่ออกข่าวอมรินทร์
โอ้นักข่าวมาบอกว่าเพี้ยนเรา อันสอนผู้พญานี่ก็บอกตอบ
ก็คือเขาเอาไปเลี้ยงเนาะเขาขายที่ขายบ้านเราไปเลี้ยงแล้วเขาก็รับไปอยู่ไอ้ประจวบ ตอนนี้แกเลยอยากกลับมาอยู่กับฉัน
ครับ
ก็มาก็บ่ได้คุยกับพวกนั้นหรอกเขาอยู่นอกคนหนึ่งแล้วก็หลานเขาอยู่ประจวบนั่น ก็ว่าไอ้นงทองตาน่ะเอาไปขายทำไมมันเป็นของปลอม เอ้าป้าเอาไปขายทำไมล่ะ ไม่ขายไงแกไม่สบายอย่าไปขายเอาเงินมารักษาแกแกไม่มีเงิน แน่ ใครให้ป้าไปขายเหล้ามันล่ะ
คือตอนนี้ป้าสงสัยหลาน
ก็สงสัย
หลานที่ชื่อนงใช่ไหม
ใช่นงชื่ออ่อนอนง ก็จากนั่นแหละที่นี่ก็ยังบ่ทันรู้ว่าแกมัดคอตายเนาะผูกคอก็แค่บอกว่าทองอ่ะขายไม่ได้ ทำไมเป็นของปลอมอย่างนี้ มันก็ว่า ทำไมล่ะป้าไปขายทำไม ขายให้แกแกจะไปหาหมอ ก็ขายไม่ได้นะมันเป็นเพราะอะไรล่ะเปลี่ยนเอาของแกไหม ไม่ได้ไม่ได้ มันก็ยืนยันว่าเธอนี่มันประกล้ามาขนาดไหน ที่คนนั่นน่ะ
คือตอนนี้ก็ไม่กล้ามางานศพ
บ่มา
แล้วทางลูกสาวเขาว่าไงบ้างครับ
เขาไอ้คนได้ผัวอยู่นอกกันเขาก็บอกว่าซื้อของจริงให้ ช่วงหลังนี่ลูกสาวคนที่ชอบซื้อของจริงให้น่ะเขาเอาไปเลี้ยง อีนงนั่นอยู่ประจวบน่ะ ไปอยู่6 เดือน ที่6 เดือนปุ๊บก็ตาก็อยากมาอยู่กับฉัน นี่แหละทองมันต้องอยู่กับ คนสับสนเรื่องทองนี่แหละอยากเปลี่ยนทองแกนี่แหละไป
แล้วคุณป้าว่าทองเนี่ยน่าจะโดนสับไปจากใคร
ทองน่าจะโดนอยู่กับหลานหลานชายหัว แต่แม่มันบ่ใช่
หลานที่อยู่ไหน
อยู่ประจวบ
คือมั่นใจว่าเป็นคนนั้น
ใช่
แต่คุณป้าก็ยืนยันว่าทองเส้นนั้นคือไม่ได้เอาไปเปลี่ยนเปิดอะไรเนาะ
บ่เปลี่ยนไรบ่ได้เปลี่ยนบ่ได้คิดอะไรเลยก็ว่าลูกสาวเขาซื้อให้ก็ว่าแต่ของดีเนาะ